สวัสดี FC มื้อนี้วันที่ 16 เนาะ เห็นทันว่าเฮามาติดตามลาวสตาร์เฮาอีก ลาวสตาร์เฮาก็โอ้หลุดหลายมื้อแล้วเนาะ เอาเบิ่งมื้อนี้อีกเนาะ เมื่อวานเป็นได มันเข้าหรือมันหลุด ก็จะคำนวณอย่างเดียว เบิ่งเลขเด่นเด้อ FC เด้อ มื้อนี้เด้อ FC เอาโชคมานำกัน เฮงๆ ปังๆ คือเก่านั่นล่ะ อันนี้ก็เวลา 6 โมงเช้าเด้ FC นี่ 6 โมงละ 6 โมง 20 นาทีละ ยังบ่ทันได้สว่างดีดอก เอาโชคมานำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ เฮงๆ ปังๆ ครับผม